การถ่ายทอดสดการประชุมของคณะกรรมาธิการไม่ว่าจะเป็นสามัญหรือวิสามัญในการพิจารณาเรื่องต่างๆนะครับซึ่งเป็นกลไกของรัฐสภาเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็จะทำให้สภาเนี่ยฮะตอบโจทย์ประเด็นปัญหาของประชาชนนะครับไม่ใช่จะเป็นการทำลายระบบประชาธิปไตยแบบตัวแทนนำซ้ำนะครับในทางตรงกันข้ามกลับทำให้ประชาธิปไตยแบบตัวแทนเนี่ยฮะ มีความยืดหยุ่นสามารถปรับตัวแล้วก็ดูดซับหรือว่า ตอบสนองต่อความไม่พอใจหรือข้อเรียกร้องหรือความต้องการหรือความมุ่งหวังของประชาชนด้วยซ้ำไปนะครับแน่นอนครับเพื่อนๆผมกำลังพูดถึงเรื่องข้อโต้แย้งนะครับที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ฮะที่วันที่16มิถุนายนนะที่ทางฝั่งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี69นะฮะที่มีวิวาทะกันนะครับระหว่างการเปิดให้มีการไลฟ์นะฮะถ่ายทอดสดการประชุมกรรมาธิการวิสามัญนะฮะว่าในเรื่องการพิจารณาร่างพรบ3ล้านล้านนะฮะ 3.7 ล้านล้านบาทนะฮะว่าจะมีการถ่ายทอดสดหรือไม่นะครับฝั่งรัฐบาลเองก็ไม่เห็นด้วยกับการถ่ายทอดสดนะฮะเหตุผล ก็บาบาไปนะครับจนกระทั่งผมไปฟังคำอธิบายบางท่านนะฮะที่เป็นผู้สนับสนุนรัฐบาลเนี่ยไปบอกไปถึงก็การเปิดให้มีการถ่ายทอดสดเนี่ยจะยิ่งเป็นการทำลายระบบประชาธิปไตยแบบตัวแทนด้วยซ้ำนะฮะแล้วจะ ยิ่ง ทำให้ คนสูญเสียความเชื่อมั่นความเชื่อใจในระบบประชาธิปไตยตัวแทนนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นความคิดที่น่าจะ ไม่ถูกต้องนะฮะเพราะว่าในทางกลับกันนะฮะการถ่ายทอดสดเนี่ยฮะมันทำให้ผู้เป็นเจ้าของเงินนะฮะหรือประชาชนที่เสียภาษีเนี่ยจะได้มอนิเตอร์ได้ว่า เงิน หรือภาษีของเราไปไหนบ้างนะครับสสคนนั้นที่เคยสัญญารับปากไว้ใน ภาพข้างหน้านะครับกับเราอย่างไรนะครับเมื่อไปทำหน้าที่เป็นกรรมการนะครับ ก็จะทำอย่างที่พูดหรือเปล่านะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญกลับมาที่ฝ้าฝั่งวุฒิสภานะครับผมก็เป็นกรรมาธิการพิจารณาร่างพรบ งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 เช่นเดียวกันแล้วก็เป็นรองโฆษกของกรรมาธิการด้วยนะครับที่ประชุมนะฮะของกรรมาธิการฝั่งสวนะครับก็มีมตินะครับให้มีการถ่ายทอดสดนะฮะทั้งในทาง YouTube นะฮะแล้วก็ Facebook นะครับซึ่งนะครับก็จะมีข้อยกเว้นนะฮะโดยเฉพาะประเด็นเรื่อง sensitive กับเรื่องความมั่นคงนะครับแต่แน่นอนว่าโดยค่า default เนี่ยจะค่าปกติทั่วไปจะถ่ายทอดนะครับผมก็แปลกใจนะฮะว่าทำไมฝั่งสสจึงมีปัญหาเสียเหลือเกินนะฮะแล้ว พอเมื่อวานมีปัญหาผมก็โพสต์แซวนะครับว่าไม่เป็นไรฝั่งสสมีปัญหานะฮะก็มาดูถ่ายทอดสดฝั่งสวได้นะฮะคุณสิริกัญญาก็ พูดเมนชั่นถึงนะฮะก็คงเป็น เรียกว่าตัดพ้อนะฮะจากกรณีที่ฝั่งสสนี่มีปัญหาเหลือเกินแต่ว่าผมไปโพสต์นะฮะแซว จะเรียกว่าเยาะเย้ยก็ได้นะครับผมก็หวังว่าเยาะเย้ยแล้ว ฝั่งสสฝั่งรัฐบาลที่อยู่ในกรรมาธิการร่างพรบงบประมาณเนี่ยฮะเขาจะเห็นถึง ประโยชน์ต่อสาธารณชนต่อประชาชนนะฮะที่ได้ติดตามนะฮะเรื่องความโปร่งใสสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยจะเปลี่ยนใจนะฮะเปิดให้มีการไลฟ์ฝั่งสสคู่ขนานไปกับฝั่งสวเลยนะครับเดี๋ยวไปดูสิ่งที่คุณไหมศิริกัญญานะครับพูดถึงนะครับ
ฝั่งสวเขาเห็นว่าจะมีไลฟ์ด้วยอะไรเงี้ยเป็นเรามองเป็นไง
ค่ะเราก็รู้สึกว่าเราก็กำลังถูกสวเยาะเย้ยอยู่นะคะอย่างโดยเฉพาะสวเทวฤทธิ์เนี่ยเขาก็โพสต์ ว่าถ้าทางสสมีปัญหาให้มาดูของทางฝั่งสวได้เนี่ยเราก็คิดว่า มันก็ควรจะเป็นบรรทัดฐานที่ดีนะคะในโอกาสต่อไปในคณะกรรมาธิการต่อไปเนี่ยเราก็คงจะสู้เรื่องนี้ต่อไปนะคะจนกว่าจะได้ไลฟ์ค่ะ
คือนั่นแหละครับก็แซวกันไปแซวกันมานะครับก็ขอหวังว่าทางสวทางสสเองเนี่ยฮะจะขิงกลับนะฮะรอขิงกลับเลยนะฮะไม่แค่ไลฟ์ถ่ายทอดสดทางYouTube หรือFacebook เท่านั้นนะฮะไลฟ์ผ่านทีวีรัฐสภาไปเลยครับประชาชนจะได้ติดตามนะครับ ผมก็อยากจริงๆผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายนะครับแต่ว่าจะอัดคลิปนี้นะฮะมาเพื่อจะแย้งนะครับว่าบรรดาผู้สนับสนุนกรณีการประชุมที่ไม่มีการถ่ายทอดสดไว้นะครับที่ให้เหตุผลว่าเนี่ยจะทำให้ประชาธิปไตยแบบตัวแทนนะฮะมีปัญหาหนำซ้ำไปพูดถึงกันนอนว่าถ้าไม่พอใจนะฮะ ผู้ที่เป็นสสหรือตัวแทนนะฮะ4 ปีก็ไม่ต้องไปเลือกเขาผมคิดว่าอันนี้เป็นความคิดที่น่าจะผิดนะฮะแล้วก็มันไม่สร้างการมีส่วนร่วมแน่นอนนะครับว่าที่มาของผู้แทนนะฮะมาจากประชาชนเป็นเรื่องสำคัญนะฮะแต่ประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดูแค่ที่มาเท่านั้นนะฮะมันดูเรื่องของการใช้อำนาจแล้วก็การลงจากอำนาจด้วยครับต้องเรียนฝากไปด้วยฮะการใช้อำนาจเนี่ยต้องมีกระบวนการมีส่วนร่วมในการตรวจสอบนะฮะสร้างบทสนทนาระหว่างผู้แทนแล้วก็ ประชาชนนะฮะนั่นแปลว่าสามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมตรวจสอบหรือแม้กระทั่ง ถอดถอนได้นะครับถ้าหากว่าผู้แทนเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ทำตามพันธสัญญาหรืออานัตที่ได้รับมาจากประชาชนนี้แหละครับประชาธิปไตยเป็นตัวแทนแล้วถ้าเกิดพูดแบบฝ่ายขวาหน่อยนะครับก็คือมันทำให้ระบบตัวแทนนะฮะมันมีความเป็นสถาบันนะครับทางการเมืองขึ้นมานะครับก็คือมันสามารถที่จะยืดหยุ่นและก็ดูดซับนะฮะความไม่พอใจต่อระบบต่างๆนะครับได้ทันท่วงทีไม่ต้องรอถึง4 ปีนะครับหรือดูดซับความคาดหวังที่ประชาชนมีหรือความมุ่งหวังหรือความต้องการที่ประชาชนมีไม่ต้องรอถึง4 ปีมันสามารถที่จะมี interaction นะครับหรือปฏิสัมพันธ์นะฮะระหว่างกันได้ครับผมนะฮะและนะฮะถ้าหากว่าคิดว่าการถ่ายทอดสดการประชุมคณะกรรมาธิการนะฮะมันจะนำไปสู่การทำให้ประชาธิปไตยแบบตัวแทนมีปัญหาหรือเสียความเชื่อมั่นไปนะฮะ ผมอยากให้ดูตัวอย่างนะครับว่าที่สหรัฐอเมริกาที่ สหราชอาณาจักรนะครับที่EU หรือนิวซีแลนด์เนี่ยหรือหลายหลายประเทศเนี่ยเขาก็ถ่ายทอดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเว็บให้ดู อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเว็บไซต์นะครับของ congress.gov นะครับ ซึ่งเป็นสภารัฐสภาของสหรัฐอเมริกาครับ เพื่อนๆเข้าไปดูได้นะครับ เข้าไปที่ Committee Video นะครับ ซึ่งก็จะถ่ายทอดนะฮะ มีทั้งถ่ายทอดการประชุม แล้วก็มีทั้งตัดคลิปวิดีโอย่อยนะฮะในการประชุมกรรมาธิการต่างๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับใน YouTube เองนะครับก็มีนะฮะช่องที่ชื่อว่า House Budget GOP นะครับ ซึ่งก็เป็น House Budget Committee หรือกรรมาธิการ งบประมาณนะครับเนี่ยก็ถ่ายทอดนะฮะการประชุมนะครับ เข้าไปดูได้ใน YouTube นะฮะหรือแม้กระทั่งในของ Democrat เองนะครับ ก็มี House นะฮะ Budget Committee Democrat ด้วยนะครับ ชื่อนะครับเข้าไปติดตามได้นี่ก็มีการถ่ายทอดนะฮะการประชุมนะฮะของกรรมาธิการนะฮะในสหรัฐอเมริกา ส่วนนี้เพื่อนๆครับของน่าจะเป็นของ สหราชอาณาจักรครับ ก็จะมีเว็บไซต์ชื่อ parliamentlive.tv ก็ถ่ายทอดนะฮะการประชุมของกรรมาธิการต่างๆนะครับ ไม่ใช่แค่กรรมาธิการงบประมาณนะครับ กรรมาธิการต่างๆนะครับ แล้วก็อันนี้ของ สหภาพยุโรปนะฮะคณะกรรมาธิการของสหภาพยุโรปนะฮะ นี่ก็เลือกวันได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปชมได้นะครับ แล้วก็อันนี้ของ นิวซีแลนด์ครับ ก็จะมีช่องมีเว็บไซต์สำหรับถ่ายทอดสดสตรีมมิ่งนะฮะการประชุมของกรรมาธิการนะครับ ชื่อ parliament นะฮะ .nz นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฮะก็จะบอกว่ามันไม่ได้ทำลายระบบประชาธิปไตยตัวแทนครับหนำซ้ำมันยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาธิปไตยแบบตัวแทนเนี่ยฮะมีความมั่นคง มีความเป็นสถาบันตอบสนองความต้องการของประชาชนนะฮะอาจจะยุ่งยากบ้างนะครับหงุดหงิดกวนใจบ้างประชาชนมาคอมเมนต์บ้าง แต่ต้องไม่ลืมนะครับการที่ประชาชนคอมเมนต์นะฮะมันก็จะทำให้เห็นรอบด้านบางทีคณะกรรมาธิการก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องประชาชนเองก็อาจจะมุม หนึ่งของเขาที่เขาอาจจะถูกตกหล่นไปเขาก็เอามาแสดงความคิดเห็นแล้วฟังเขานะฮะหรือแม้กระทั่งประชาชนเองเนี่ยฮะที่จะเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยมีโครงการตรงนี้มีงบประมาณตรงนี้เขาไม่เห็นด้วยเขาอาจจะร้องเตือนหรือว่าเรียกร้องให้ยุติโครงการให้ทันท่วงทีเพื่อป้องกันผลกระทบที่เกิดขึ้น ต่างๆ ตรงนี้มันก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชน สุดท้ายแล้วมันก็จะตอบโจทย์ของรัฐสภาที่เป็นระบอบประชาธิปไตยที่จะมีที่มาของประชาชนดำเนินการโดยร่วมกันของประชาธิปไตยแบบตัวแทน และประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมนะฮะและทำประโยชน์แน่นอนครับเพื่อประชาชน แล้วมันจะทำให้ระบบประชาธิปไตยเนี่ยมันมั่นคงนะฮะแล้วเป็นสถาบันทางการเมืองนะครับ ผมก็แปลกใจว่าไปมองแบบนั้นนะฮะว่าจะไปทำลายประชาธิปไตยแบบตัวแทนได้ยังไง ยังคิดไม่ออกว่าไปทำอย่างนั้นได้ไงนะแล้วก็ไม่ได้จำเป็นต้องถ่ายทอดทุกเรื่องครับมันจะมีเรื่องบางอย่างที่อาจจะเป็นข้อตกลงกันอย่างเช่นเรื่องของความมั่นคงเรื่องของกระทบอะไรต่างๆเนี่ยก็คุยกันได้แต่ว่าค่าปกติก็ควรจะถ่ายทอดไหมฮะให้ประชาชนได้รับรู้นะครับผมก็คิดว่าอย่างเงี้ยก็ฝากไว้นะครับว่า มันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะลองถามประชาชนเจ้าของนะฮะอยากรู้ไหมฮะถ้าอยากรู้ผมคิดว่าช่วยกันกดดันส่งเสียงให้กับสสให้กับกรรมาธิการฝั่งสสนะได้เปลี่ยนใจครับ